คุณ คุณชอบชุดไหนคุณเลือกเลยนะ เพราะว่าเราต้องอยู่ที่นี่อีกหลายวัน
หืม หลายวันเลยเหรอ
ใช่ หลายวัน
แต่ช่วยปล่อยมือก่อนได้ไหมเนี่ยเลือกเสื้อผ้าไม่ได้อะขอ private บ้างได้ปะ
ได้ แต่ห้ามหนีนะ เพราะยังไงคุณก็หนีผมไม่พ้นหรอก เชิญครับ
ใครจะไปหนีพ้นพามาตั้งไกลคิดสิคิด
เออคุณ แล้วชั้นในคุณน่ะไม่ต้องเปลี่ยนเหรอ
เฮ้ย
คุณอยู่ตั้งหลายวันจะดองเค็มหรือไง
โอ้ยนี่ เดี๋ยวฉันเลือกของเองละกันแล้วคุณก็แค่ไปจ่ายตังค์ให้ฉันพอไม่ต้องมายุ่งหรอก
ได้ งั้นผมไปรอข้างหน้าแล้วกันนะ ขอโทษนะครับ
นี่คุณ พาฉันมาที่นี่ทำไมอ่ะ
ก็ มา ฮันนีมูนมั้ง
เอาจริงสิ คือ ฉันมีสิทธิ์จะรู้นะ ว่าคุณน่ะ จับฉันมาที่เกาะนี้ทำไมอ่ะ
ผมต้องมาทำงานที่นี่
ทำงานแล้วจะเอาฉันมาเพื่อ
ก็เพื่อให้คุณอยู่ห่างจากยายแพทไง เออแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ผมมาคนเดียวผมก็เหงาใช่ไหม ผมก็เลยอยากให้คุณมาเป็นเพื่อน อาชีพคุณอยู่แล้วนี่ คุณมาเป็นเพื่อนเที่ยวให้ผม ผมจ่ายให้คุณห้าเท่าเลย
ไม่เอาอ่ะฉันไม่อยากเป็นเพื่อนเที่ยวคุณ
ถ้างั้น เป็นแฟนไหม
แต่รู้ทั้งรู้ยังหวั่นไหวเก็บเธอเข้ามาใน